ช่างดิวอ่ะ สวัสดีครับมาเจอกับช่างตีสันใต้วีสองแล้วก็ช่างตีหลักหกครับพาดูช่างดิวครับ ดีช่างดิวขยันมากเลยครับเป็นช่างที่ขยันมาก เดี๋ยวดูช่างอ้วนปะผุครับ ช่างอ้วนปะผุเลยใช่ไหม
เฮ้ยแล้วกำลังกำลังกำลัง
กำลังทำอะไรครับ กำลังตักเหล็กฮะเอาช่างโทรศัพท์ช่างอ้วนทำคลิปเด็ก
จ้างมึงห้าร้อยแล้วมึงมานี่เลยมึงเอามาเงินห้าร้อยน่ะ
จ้างให้มาทำอะไร
จ้างไม่ให้มา
ไม่เอา
ไม่
ก็ต้องมาทำคลิปให้ช่างอ้วนดิ
ไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องทำเป็นคลิปอ่ะ ทำไมไม่เอาเขาจ้างห้าร้อยไม่ต้องมาอีกแล้วเอาอ่ะ
มา
ซื้อขนมเด็กหลายห่อเลย เดี๋ยวคนนู้นก็จะจ้างเลยนะนะมองแล้วนะ ห้าร้อยบาท
ทำไม
นะ
ทำไม
จ้างแล้วไม่ต้องมาแล้ว
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เงินห้าร้อยอ่ะ
ไม่เอา เอาแล้วหนูไม่ได้มาแล้วหนูก็ได้ทำคลิปได้ไง ดูช่างอ้วนทำครับ โปสีอย่างดีครับงานโปสีครับ โปสีแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วเนาะ ทำนานไหมช่างอ้วน
ทำเป็นเดือนเนี่ย
เดี๋ยวจะดิวครับ
นานมากเป็นเดือน
ฮะ เหนื่อยไหม
เหนื่อยเลย
ไปไปพาไปดูช่างคิงครับ
รีบพออัดออกไม่ออกมาเร็ว อัดออกเลยอัด ออกไปเข้าอีก เดี๋ยวว่าเขาได้เนี่ย เปลี่ยน เนี่ยแตก
อาบ้าบ้าน ไปไหนนะ ไปบ้าน
เหรอ เออฉันน้องค่อยโทรหา ฉันน้องค่อยโทรหาเขาโทรไปไม่รับอ่ะ
นี่ดูแจ็คดิวครับแจ็คดิว
ไอ้โย มึงจะว่าไงเขาเขาโทรหาพ่ เขาว่าพ่อไม่รับ เออ เออ
มันดำปื้อปื้อลื้อเลยนะ
เดี๋ยวโทรมาแล้วเราตัดหญ้าอยู่
มือดูมือช่างดำมากเลยครับ เดี๋ยวคลิปนี้จบคลิปก่อนนะครับไป พี่ไปแล้วครับพี่คนนี้ไปแล้ว ช่างดิว เหนื่อยไหมครับ
นะ
เหนื่อยไหมครับ
ไม่เหนื่อยหรอก
แต่เบื่อ
ใช้ทั้งวันเลย